มะเขือนะครับโตแล้วนะครับ โอ้รอบนี้สวยว่ะมะเขือ รอบนี้ขึ้นสวยมากเลย ฟักทองนะครับ มันมากับเม็ด มันมากับปุ๋ยขี้ควายขี้ไก่ มากับปุ๋ยอะไรไม่รู้ <laughs> มาเกิด
แต่พี่ฟังอยู่ โคตรต้น
เออ ตอนแรกมันไม่เป็นนะ
โอ้มันเจาะน้ำบาดาลแล้วเว้ย
สวัสดีครับ สวัสดีชมรมชาวสวนทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเข้าสวนดูสถานที่นะครับ สถานที่ที่ยังว่างอยู่นะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ ตามกอไผ่ นะครับ คุมฟางนะครับมาเก็บความชื้น <coughs> มันก็จะเป็นร่องตรงกลางระหว่างแบบขนาดนี้ครับ เขาก็จะเริ่มโตแย่เข้ามา ตรงกลาง สถานที่นะครับ แม่แก จะเอาอะไรมาลงอีกไปดูนะครับ ให้ถ่ายสถานที่ให้ดู ตรงนั้นเราปลูกผักชะอมนะครับ200ตรงนี้เหลืออีก นะครับ มันยังเป็นที่โคกๆอยู่ไม่รู้จะปลูกอะไร มันชื้น ต้องหา อะไรที่มันเหมาะกับชื้นๆมาลงนะครับ บุ้ง ผักบุ้งแก้ว โอ้ยจะแตกแล้วครับ เริ่มแทงหน่อ ให้ปุ๋ยไปก็แทงต้นแทงหน่อ หน่อไม้หวานเพชรน้ำผึ้ง แทงต้นแทงหน่อ มะม่วงเบาใต้ มันก็จะประมาณนี้แหละครับ มะม่วงเบาใต้นะครับ พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ยังว่างอยู่ครับ ข้างคลองครับ ไปนู่นเลยครับ ลงต้นไม้ได้ไม่ครบ ก็ลงต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ งบประมาณก็มีบ้างไม่มีบ้าง นี่ครับ จะของบประมาณแม่มาซื้อปุ๋ยบำรุงนะครับ ซื้อปุ๋ยบำรุง ปุ๋ยขี้แกบ แกบขี้ไก่ เอามาบำรุง เก็บพริกครับ <coughs> มะเขือ